สวัสดีพ่อแม่ FC ของแจ๋มดทุกคนทุกท่านนะคะ นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งจากที่ต่อมาจากสำรวจถ้ำ ลงมาแล้วนะคะแจ๋มดก็ จะไปเดินเลาะสำรวจดู ทิวทัศน์ภูเขาแล้วก็ไร่สับปะรดของชาวบ้านที่อยู่ข้างหน้าแจ๋มดนู่นนะคะ นู่นค่ะ ลิบๆเลยนะคะแจ๋มดก็อยากจะรู้ว่า มันจะไปโผล่ที่ไหนมั่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะแบบสวยงามมากนะคะ มองไปทางไหนก็สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ป่าข้างหน้านู่นที่แจ๋มดเดินลงมานะคะ นู่นนะคะ คือไปสำรวจถ้ำกลับมาละ ตอนนี้ก็ เดินลงมา สำรวจนะ ดู ป่าไม้เบญจพรรณภูเขาแล้วก็ ไร่สับปะรดของชาวบ้านนะคะ ก็สวยงามมากนะคะ พี่น้องแจ๋มดก็เลยจะพาทุกคนดูนะคะ ไปเที่ยวด้วยกันเลยนะคะ นู่นค่ะที่แจ๋มดเดินลงมานะคะ ก็ให้ดูไปด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้แบบ แดดเปรี้ยงๆได้ที่เลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ สวัสดีค่ะป้า
สวัสดีค่ะ
เห็นนะคะ โอ้โห ก็ถือโอกาสพักร่างกายไปด้วยนะคะ เพราะว่าเพิ่งลงจากเขามานะคะ ตอนสำรวจถ้ำนะคะ นู่นเลยนะคะ เขาลูกนั้นเลยนะคะ ที่แจ๋มดสำรวจและเดินลงมานะคะ นู่นก็อีกหนึ่งเขานะคะ ถ้าเรา ตรงนั้นก็คือเป็นภูเขาที่จะไป นู่นเลยที่เห็นลิบๆนั่นนะคะคือ ลัดเขาลูกนี้ไปขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆก็จะนู่นน่ะขึ้นไปค่ายประตูผา มุ่งหน้าไปสู่ อำเภองาวเลยนะคะพี่น้อง หรือแล้วก็ไปนู่นเลยนะคะจังหวัดเชียงราย ตอนนี้เราก็มาเจอใบยานะคะ ทีมงานกำลัง หา นี่นะคะ เป็นใบยาเขาบอก นี่นะคะยาอะไรเอ่ย ชื่อมันมีชื่อไหม เขาบอกว่าต้นเป้าใหญ่นะคะ
เป้าใหญ่ เอาไว้ทำยานวด
โอ้เกิดมาก็เพิ่งเห็นต้นเป้าใหญ่นี่แหละค่ะ แต่ว่าไม่เคยเห็นดอกเขานะคะ สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง ดูค่ะ นี่ค่ะเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆนี่แหละค่ะ นี่นะคะ อู้สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ อู้กลิ่นเขาจะหอมๆอ่อนๆค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ต้นเป้าใหญ่นะคะ นู่น เป็นใช้สำหรับทำยาสรรพคุณมีอะไรมั่งนะคะ
เอาไปทำประคบไปทำยานวด
เอาประคบร้อนประคบเย็นเกี่ยวกับนวดเนี่ยแหละค่ะเป้าใหญ่นะคะ ต้นใบเป้านะคะ นี่ค่ะ เพิ่มเติมนิดนึงค่ะนี่ค่ะ ที่สำหรับคนที่สมัยโบราณนะคะ ที่เขาคลอดลูกใช่ไหมคะ เอาไปต้ม เป็นสมุนไพรเอาไปต้มนะคะ แล้วก็อาบน้ำเอาไปอาบเพื่อขับน้ำคาวปลาว่างั้นนะคะต้นใบเป้าใหญ่นะคะนี่ค่ะเป็นยาสรรพคุณนะคะ ก็ได้ความรู้หลายๆอย่างนะคะถึงจากที่มาสำรวจ ป่าที่ โค้งวังผานี่นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวมันเพิ่งเคยเห็นดอกเขานะคะแล้วก็ลูกเขา กินได้หรือเปล่าคะ
กินไม่ได้
กินไม่ได้ค่ะสำหรับเอาไปเป็นสมุนไพรนะคะ
สมัยเด็ กป้าไม่มีรองเท้าเอานี่แหละ
นู่นนะคะ ทีมงานกำลังเก็บให้ขวักไขว่ไปหมดเลยนะคะ ต้นเป้า ต้นใบเป้าป่านะคะเป็นยาสมุนไพร บอกว่าอย่างนั้นนะคะสำหรับ สตรีมีครรภ์หรือว่าที่ชาวบ้านเขา โบราณเขาคลอดลูกอะค่ะที่เขาแบบ
เอาไปต้มน้ำ
ไปต้มน้ำอาบนะคะเพื่อขับน้ำคาวปลา
แช่น้ำร้อน
เท็จจริงขนาดไหนก็ แจ๋มดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ สำหรับผู้ที่รู้จริงๆนะคะค่อยปฏิบัติตาม ก็ดู ภูมิทัศน์ วิวทิวทัศน์ไปนะคะดูค่ะ ภาพบรรยากาศที่แจ๋มดลงจากเขามานะคะ บรรยากาศมันได้เลยนะคะก็เลยถือโอกาส เก็บเล็กๆน้อยๆมาถ่ายทอดให้ FC ของแจ๋มดได้ดูนะคะที่แจ๋มดยืนอยู่กันบนนี้คือกลางป่ากลางเขาเลยนะคะพี่น้อง และอีกอย่างก็เพิ่มเติมก็ไร่สับปะรดของชาวบ้านนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ ถ่าย แต่แจ๋มดเห็นข้างหน้านู้นลิบๆเดี๋ยวอาจจะขึ้นไปสำรวจเขาลูกนั้นอีกหนึ่งลูกนะคะ ไหนๆก็มาตรงนี้แล้วก็ให้ทีมงานเก็บ ใบเป้าป่าก่อนนะคะ นี่ค่ะ ระหว่างที่ยืนไปยืนมาก็ หันซ้ายหันขวาไปก็มองไปเห็นนะคะ ห้าง ร้านที่อยู่บนต้นไม้นะคะ
นั่งร้าน
ห้างร้านหรือนั่งร้านสำหรับที่ พรานป่าไว้สำหรับ ส่องสัตว์นะคะพี่น้อง นู่นค่ะ ได้เห็นของจริงนะคะปกติจะเห็นแต่ในคลิปของชาวบ้านนะคะตอนนี้มาเห็นของจริงเลยค่ะ โอ้อยู่ข้างบนนี้นะคะอยากจะปีนขึ้นไปนั่งจังเลยแต่มันร้อนนะคะ นี่นะคะ ห้างป่าห้างส่องสัตว์ของ นายพรานป่านะคะ
เจ้าของไร่สับปะรด
หรือว่าก็อาจจะเป็นของเจ้าของไร่สับปะรดด้วยถือโอกาสมาเฝ้าแล้วก็ขึ้น นั่งนอนอยู่บนห้างนู้นนะคะ
ตัวเขาอยู่ข้างใน
โอ้นี่นะคะ ทีมงานบอกว่าอันนี้รูอะไรนะ
บึ้ง
รูบึ้ง
ตัวบึ้งตัวคล้ายๆแมลงมุม
รูตัวบึ้งคล้ายๆแมลงมุมนะคะ
แต่ตัวเขาสีดำกินได้
ตัวสีดำกินได้แต่คงไม่กินนะคะตรงนี้มีหยักไย่ปิดด้วยเขาจะมีตัวอยู่ในนี้ไหม
ดูตัวเขาอยู่ในนั้นนะคะมิน
เราเสี่ยงโชคกันดีไหม
ดี ลองดู
<laughs> โอเค
มีป้ามี
ทีมงานบอกว่าเรามา คุยกันสนุกสนุกเล่นๆนะคะ เพื่อก็ไม่ได้แสดงให้รู้ว่า งมงายอะไรนะคะเห็นบอกว่าทีมงานบอกว่าเดี๋ยวจะขอเสี่ยงโชคดู เขียนอะไรนะตัวเลขจ่อมลงไปในรูอีบึ้งแล้วให้เขาคาบขึ้นมานะคะเดี๋ยวได้เห็นกันค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเคนะคะพี่น้องตอนนี้แจ๋มดก็จะขอจบคลิปการมาสำรวจ วิวทิวทัศน์แล้วก็ไร่สับปะรดแล้วก็ บริเวณที่โล่งนะคะที่เขาสวยงามเพื่อเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝาก FC ของแจ๋มดก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ของแจ๋มดที่ต่อจาก ลงไปขึ้นไปสำรวจถ้ำนะคะแล้วก็ลงมา ก็แจ๋มดก็จะขอพักจิบน้ำและพักร้อนแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมีคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเด็ดๆนะคะแจ๋มดและทีมงานจะขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย